คนไทยนิยมดื่มชากันมาเป็นเวลานานและหลากหลายรูปแบบนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่ชาสมุนไพร ซึ่งเชื่อกันว่าสรรพคุณของสมุนไพรที่นำมาทำชาชงนี้ จะช่วยดูแลป้องกันสุขภาพได้ด้วย เรียกว่ากินเพื่อป้องกันก็ได้ กินเพื่อรักษาก็ได้ ประเภท 2 in 1 ในถ้วยเดียว ชาสมุนไพรจึงเป็นเครื่องดื่มที่น่าลิ้มลองสำหรับนักดื่มหน้าใหม่ที่หันมาสนใจดูแลสุขภาพ และไม่อยากติดคาเฟอีนจากกาแฟค่ะ ด้วยความที่ชาสมุนไพรเป็นได้ทั้งเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพและยานี่เอง จึงมีคำถามตามมานะคะว่าเราต้องดื่มมากน้อยแค่ไหนถึงจะสามารถบำรุงสุขภาพได้ ถ้าหากว่าดื่มเป็นยาต้องใช้มากน้อยขนาดไหน แล้วดื่มไปนานๆจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่ วันนี้มาทำความเข้าใจกันในเบื้องต้นก่อนดีกว่าค่ะ การชงชาคือการสกัดสารออกฤทธิ์จากสมุนไพรด้วยความร้อนในช่วงสั้นๆ เพื่อไม่ให้สารที่ไม่ต้องการออกมามากเกินไป และพืชไม่ต้องสัมผัสกับความร้อนมาก จนเสียกลิ่นและรสชาติดังที่เกิดในวิธีการต้ม ส่วนใหญ่แล้วการใช้วิธีชงแบบชา มักจะใช้ในสมุนไพรที่ต้องการคงความอร่อยของกลิ่นรสเอาไว้ เพื่อให้ชวนดื่ม เน้นการบำรุงสุขภาพมากกว่าที่จะใช้เป็นยา ซึ่งในกรณีนี้มักไม่มีอันตรายใดๆ พืชสมุนไพรที่อยู่ในรูปชาชงแบบนี้ก็จะได้แก่ชาขิง มะตูม ตะไคร้ กระเจี๊ยบ ทองพันช่าง ชาประเภทนี้ดื่มได้ทั้งวันไม่ต้องคิดมากค่ะ สำหรับชาสมุนไพรประเภทที่ 2 จะเป็นชนิดที่ใช้ดื่มเพื่อบำรุงสุขภาพก็ได้ หรือจะใช้ดื่มเป็นยาก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เช่น ชาหญ้าหนวดแมว รางจืด ดอกคำฝอย หญ้าดอกขาวเป็นต้น คือถ้าจะดื่มบำรุงสุขภาพเช้า1ถ้วยเย็น1ถ้วย ดื่มติดต่อกันไปหลายๆวันก็ไม่มีอันตรายอะไรค่ะ แต่ถ้าหากมีอาการขัดเบา ปัสสาวะกระปริบกระปรอย อยากใช้ชาหญ้าหนวดแมวที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะช่วยบรรเทาอาการ ถ้าดื่มแค่นี้คงจะไม่เห็นผลนะคะ ถ้าหากจะดื่มเพื่อรักษาอาการดังกล่าวขนาดที่ใช้ก็คือต้องดื่มวันละ3ครั้ง ครั้งละ1ถ้วย ดื่มอย่างน้อยประมาณ 5-7 วันถึงจะเห็นผลค่ะ สำหรับใครที่มีพิษไข้ผิดสำแดงหรือต้องการแก้พิษเมื่อเมาต่างๆ ก็ต้องดื่มชารางจืดบ่อยๆ ในช่วงแรก เช่นทุกๆ 4 ชั่วโมง หรือทุกครั้งที่มีไข้ หรืออาจจะดื่มต่างน้ำไปเลยสัก 2-3 วันจึงค่อยเลิก ส่วนอาการปวดท้อง ท้องขึ้น เป็นไข้ มีอาการไอร่วมด้วย ถ้าจะใช้ชาหญ้าดอกขาวบำบัดอาการก็ต้องดื่มกันวันละ 3 เวลา ครั้งละ 1 แก้วจนอาการหายดีแล้ว แต่ถ้าอยากดื่มเป็นชาบำรุงสุขภาพก็ลดขนาดลงมา สำหรับชาดอกคำฝอยจะมีสรรพคุณช่วยขับเหงื่อ เป็นยาระบายอ่อนๆ บำรุงหัวใจ บำรุงโลหิต และขับฤดู มักนิยมนำมาชงดื่มแก้อาการดังกล่าว ข้อควรระวังของชาดอกคำฝอยคือไม่ควรใช้ในสตรีมีครรภ์ เนื่องจากดอกคำฝอยเป็นยาบำรุงเลือดและขับประจำเดือน ถ้าหากดื่มมากๆอาจจะแท้งได้ค่ะ ส่วนชาประเภทสุดท้ายอันนี้ต้องถือเป็นยาสมุนไพรที่อยู่ในรูปของชามากกว่า คือเอามาแปรรูปเพื่อนำมาใช้ได้สะดวกง่ายๆรวดเร็วทันใจ ชาพวกนี้ได้แก่ชาชุมเห็ดเทศ ชามะขามแขก ซึ่งจะมีสรรพคุณเป็นยาระบาย ควรจะกินตามขนาดและระยะเวลาที่กำหนดไว้ พอระบายถ่ายท้องคล่องแล้วก็ควรจะหยุดดื่มทันทีค่ะ ไม่ควรจะดื่มติดต่อกันนานๆเป็นประจำทุกวัน เนื่องจากทั้งชาชุมเห็ดเทศและมะขามแขก จะมีฤทธิ์ไปกระตุ้นลำไส้ ถ้าเกิดดื่มติดต่อกันนานๆ จะต้องเพิ่มขนาดยามากขึ้นถึงจะได้ผล และอาจทำให้ระบบขับถ่ายไม่ทำงานได้ คราวนี้เราลงมาลงลึกถึงสรรพคุณของชาสมุนไพรแต่ละประเทศ เพื่อให้เราเลือกดื่มได้อย่างตรงวัตถุประสงค์ที่ต้องการกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากชาดอกคำฝอย มีสรรพคุณมากมายทีเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลดไขมันในเลือด ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด และโรคความดันโลหิตสูง ช่วยบำรุงประสาทและช่วยให้ผ่อนคลายหลับง่าย แก้หวัด น้ำมูกไหล และยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย บำรุงหัวใจ และบำรุงโลหิต ประจำเดือนของผู้หญิงเป็นต้น 2. ชามะรุม จะมีสรรพคุณมากมาย เช่น บำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้นไม่หยาบกร้าน ช่วยรักษาสมดุลของระดับน้ำตาลและกระตุ้นการขับถ่าย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดเป็นต้น 3. ชาเจียวกู่หลาน สรรพคุณมีหลากหลายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จะมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูร่างกาย ความจำ และทำให้นอนหลับง่าย ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ความดันโลหิต และบำรุงตับ รักษาอาการหวัด เสมหะ และอาการไอ รักษาแผลในกระเพาะอาหารเป็นต้น 4. ชาใบหม่อน มีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิต และคอเลสเตอรอล มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงร่างกาย กระตุ้นการหลั่งสารอินซูลินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ผ่อนคลาย นอนหลับง่ายเป็นต้น 5. ชาคาโมไมล์มีสรรพคุณมากมาย เช่น ช่วยลดความเครียด รู้สึกผ่อนคลาย และช่วยให้หลับสบาย สามารถลดการอักเสบทั้งภายนอกและภายในได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ อาการปวดตามข้อ หรือแผลอักเสบภายใน ป้องกันโรคกระเพาะ และช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ลดอาการปวดท้องประจำเดือน 6. ชาขิง หรือน้ำขิงร้อน จะมีสรรพคุณช่วยลดอาการท้องอืด อาเจียน แก้เมารถ เมาเรือได้ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคมะเร็ง รักษาโรคกรดไหลย้อน และไมเกรนได้ดี ช่วยแก้อาการร้อนใน และช่วยบำรุงหัวใจเป็นต้น 7. ชาหญ้าหวานมีสรรพคุณดังนี้ค่ะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือด และลดไขมันในเส้นเลือด ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ความดันโลหิต และโรคอ้วน ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และเพิ่มกำลังให้ร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการท้องเสียและบำรุงตับ 8. ชาเปปเปอร์มินต์หรือสะระแหน่ จะมีสรรพคุณมากมาย เช่น ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย บรรเทาอาการเครียดและอาการคลื่นไส้อาเจียน ช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารและลดคอเลสเตอรอล ช่วยลดการอักเสบและอาการปวดหัวเป็นต้น 9. ชารางจืด มีสรรพคุณดังนี้ ช่วยแก้อาการร้อนในและกระหายน้ำได้ ช่วยลดไข้บรรเทาอาการไอ ช่วยให้ชุ่มคอ ช่วยลดไขมันในเลือด มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านมะเร็ง แก้อาการเมาค้าง หรือพิษแอลกอฮอล์จากการดื่มมากเกินไป ส่วนใหญ่แล้วชาสมุนไพรนั้นปลอดภัยต่อร่างกายนะคะ แต่การดื่มมากเกินไป ก็อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ ในกรณีที่ไม่แน่ใจว่าปริมาณการดื่มแค่ไหนถึงจะปลอดภัยต่อร่างกาย ก็ควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อน โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือสตรีมีครรภ์รวมถึงผู้ที่แพ้สมุนไพรแต่ละชนิด ทางนี้หากบริโภคชาสมุนไพรแล้วเกิดผลข้างเคียง หรือเกิดความผิดปกติอื่นใด ควรต้องหยุดดื่มแล้วไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย และรับการรักษาที่ถูกต้องทันทีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ